สวัสดีวันสงกรานต์สำหรับพี่น้องภาคีเครือข่ายทุกๆภาคีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นภาคีเครือข่ายทางด้านราชการภาคเอกชนภาคประชาสังคม เอ็น จี โอ ชุมชนภาคสื่อมวลชนภาคศาสนิกสัมพันธ์แล้วก็ภาคการศึกษาโดยเฉพาะเด็กเยาวชนและครอบครัวทุกๆภาคีเครือข่ายและทุกๆองค์กรในการขับเคลื่อนคุณธรรมรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนในวันสงกรานต์ในนามของศูนย์คุณธรรมนั้นขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกๆท่านเคารพนับถือตามทุกหลักธรรมทางศาสนานั้นดลบันดาลให้พี่น้องทุกๆคนดำเนินชีวิตมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการเดินทางปลอดภัยเวลาที่ไปเยี่ยมญาติพี่น้องด้วยกันแล้วดำเนินชีวิตอย่างมีพลังบวกใช้หลักธรรมทั้งห้าเรื่องของศูนย์คุณธรรมเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความพอเพียง มีวินัยสุจริตจิตสาธารณะและกตัญญูความพอเพียงก็คือดำเนินชีวิตอย่างมี พอประมาณและมีเหตุผลป้องกันความเสี่ยงไปด้วยมีวินัยทั้งจราจรและวินัยในการจัดการขยะด้วยและมีความซื่อสัตย์สุจริต ระมัดระวังในการดื่มเหล้าหรือว่าแอลกอฮอล์ต่างๆเหล่านี้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุใดๆเกิดขึ้นแล้วก็มีความกตัญญูในการที่จะดูแลอาศัยวันครอบครัวโดยเฉพาะวันผู้สูงอายุด้วยและวันครอบครัวนั้นเนี่ยเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีรู้คุณต่อทั้งคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายแล้วมีการรดน้ำขอพรซึ่งกันและกันสุดท้ายนี้ขอให้ทุกๆท่านดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขนะครับและมีพลังบวกมีความเข้มแข็งพบเห็นสิ่งใดที่ดีงามศูนย์คุณธรรมยินดีในการที่จะรับเรื่องราวดีๆที่เป็นพฤติกรรมดีๆส่งมาได้เพื่อเราจะส่งพลังใจไปเพื่อให้เกิดขึ้นว่าคุณธรรมทุกๆคนสามารถทำได้และเป็นคุณธรรมที่สัมผัสได้ในโอกาสนี้เนี่ยถ้าพี่น้องประชาชนทุกๆคนทุกๆภาคีเครือข่ายหรือองค์กรพบเห็นพฤติกรรมดีๆศูนย์คุณธรรมยินดีเป็น center กลางศูนย์ในการรับเรื่องราวดีๆที่เราเห็นพฤติกรรมในเชิงคุณธรรมความดีงามที่เกิดขึ้นนั้นเพื่อนำมาสู่การเผยแพร่และการยกย่องชื่นชมต่อไปครับคุณธรรมคุณทำได้คนดีมีพื้นที่ยืนและความดีมีพื้นที่ในสังคมสวัสดีวันสงกรานต์สำหรับทุกๆท่านครับ
สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปี